อุ้ยดี ดาดีดาดีดับบาดับโต ดีครับดีดีจริงๆ ก็ยังคงอยู่ที่เดิม อยู่ในใจเสมอ หมอกจางๆในสายลม แสงตอนเช้า
โทษนะครับ
โลกยังคงจะหมุนไป
ห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ย
ห้องน้ำอยู่ทางโน้น ที่เดิม สุขยังคงไม่หายไป อยู่ในใจเสมอ ในค่ำคืนที่ยาวนานดูเงียบเหงาไม่มีใครเนี่ย มีเธอเป็นเพลงที่ ผม แล้วก็เพื่อนๆอีก5วงนะครับช่วยกันทำนะครับซึ่ง ก็เราทำออกมาแล้วนะครับซึ่งก็ ยังเหลือ ยังมีอยู่นะครับซึ่งอย่าลืมช่วยกันอุดหนุนนะครับในอัลบั้มนี้ครับในปกนะครับจะมีพวกเราทั้งหมด6วงนะครับ6วง มีวง Sicma มีวงเฟลเลตมีวง น้ำแข็ง <laughs> มีวงไข่เค็มนะครับมีวงอาบูดาบีมีวงสควีโต้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนนะครับ มี6เพลง ราคา89 บาทชื่ออัลบั้มว่า Create Acoustic Album ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ 5แผ่นมันกระตุก